สวัสดีครับ วันนี้นายหัวจะมาเล่าเรื่อง ปลาผี ก็ขอย้อนหลังกลับไปประมาณสักสี่สิบกว่าปีเนาะ ตอนนั้นเนี่ยผมกับเพื่อนก็ก็ยังเด็กๆกันเนาะก็ช่วงวันหยุดอะไรเงี้ยเราก็จะไปหาปลากันปลาหน้าแล้งอะนะ ก็ไปจับตามแอ่งที่มันเป็นโคลนที่น้ำมันแห้งแล้วยังเหลือน้ำเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยเราก็ไปหาจับกันแถวนาผมเนี่ยก็จะมีที่นึงที่มันหวงห้ามเนาะคนคนเฒ่าคนแก่สมัยพ่อแม่บอกว่าเอ้ยมึงอย่าไปจับนะปลาในวังปู่แก้วอ่ะนั่นน่ะเขามีเจ้าที่เจ้าทางมีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าน้ำมันก็ไม่ได้แห้งหมดนะในวังปู่แก้วเนี่ยมันก็จะเป็นเอ่อเหลือน้ำหนองเล็กๆอะไรเงี้ยอ่าผมผมก็ไม่กล้าไปหรอกแต่ว่าก็ไปหารอบๆข้างๆอ่าอาศัยว่าเออน้ำมันติดกัน ทีนี้ช่วงที่เราไปจับกันนะเนาะก็ มีเพื่อนคนหนึ่ง ฉีกตัวไปเลยไอ้เราก็ไปจับอย่างเงี้ยนะไปจับในหนองเล็กๆก็ได้ปลาหลดปลาหมอปลาอะไรพวกเนี้ย เพื่อนมันก็หายไปแป๊บพักนึงกลับมามันได้ปลาช่อนตัวใหญ่มาเลยบอกโอ้โหนี่ได้ตัวใหญ่เลย ได้มาโอ้โหก็มองมองดูในข้องมันเออตัวมันใหญ่จริง โอ้มันดีใจมากเลยแต่แต่แต่ตอนนั้นเราก็ไม่ได้ถามนะว่า มันไปเอามาจากไหน มันก็บอกเนี่ยไปหาแถวนี้แหละ ครับเราก็เอาไม่ได้ไปติดใจอะไรแล้วก็ได้ได้ปลาแล้วก็เดี๋ยวจะกลับบ้านกันแล้วกลับบ้านกันหลังจากนั้นเนาะก็กลับบ้านใครบ้านมัน ทีนี้พอวันรุ่งขึ้นมันก็มีคนพูดกันเนาะเจ้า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 หน้าบ้านว่าอะไรวะผมก็ไปฟังเขาบอกอ้าวเฮ้ยมึงไม่ไปดูเพื่อนมึงล่ะเพื่อนมึงหลับไม่ตื่นอ้าวเพื่อนคนไหนหลับไม่ตื่น เนี่ยก็ที่มึงไปหาปลากันมาเมื่อวานน่ะมันกลับมาไม่รู้เป็นไรมันหลับไม่ตื่นเนี่ยปลุกมันก็ไม่ตื่น ผมก็เลยเออไปไปดูบ้านมันนะครับว่าไปดูที่ว่ามันเป็นอะไรเราก็เป็นห่วงเพื่อนเนาะ ก็ไปมาหากินอยู่ด้วยกัน ก็ไปกันเลย ทีนี้แม่มันก็เล่าว่าเนี่ยหลังจากที่ว่าไปหาปลากันมาแล้วเนาะได้ปลาช่อนตัวใหญ่ก็ยังไม่ได้ทำอะไรก็เอามา มาขังไว้ ขังไว้ในไว้ในถังก็ใส่น้ำใส่อะไรไว้เนาะถังแล้วก็ปิดฝาไว้ทีนี้ช่วงกลางคืนเนี่ยแม่มันก็เล่าว่ามันมีเสียงเสียงดิ้นเนี่ยโครมคลามโครมคลามอยู่ในครัวแม่มันก็ออกไปดูเนาะเอ๊ะมันอะไรอะไรมันดังอยู่ในครัวแบบกระโดดแบบคลุมคลามคลุมคลามไปหมดแต่มันก็ไม่มีอะไรนะ แกก็บอกมันไม่มีอะไรแกก็เดินไปดูว่าเฮ้ยแมวมัน กระโดดหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็กลับมานอนพอกลับมานอนปั๊บแป๊บเดียวเอง ล้มหัวแป๊บแป๊บเดียวถึงหมอนเอาอีกแล้วดังอีกแล้วคลุงคลุงคลุงคลั่งคลุงคลั่งคลุงคลั่งอยู่ในครัวเนาะแกก็เอ๊ะมันอะไรเนาะแต่สมัยนั้นน่ะมันยังไม่มีไฟไฟฟ้าเนาะก็ได้แต่จุดตะเกียงไปก็ไปดู ไปหาดูว่าอะไรมันดังอยู่ในครัว กลัวคนจะมาปีนมั่งกลัวแมวมันจะไปอะไรอย่างเงี้ยไปกินปลากินอะไรกันแล้วแต่เนาะเขาก็ไปดู พอไปดูอีกทีหนึ่งเอ๊ะ ก็แกก็พยายามหานะว่ามันมาจากไหนทีนี้แกก็ไปนึกได้ไอ้ปลามันโดดหรือเปล่า อืมก็เลยไปเปิดดู พอเปิดดูเท่านั้นแหละแกเห็นปลามันมันมองมาที่แกตาแดงเลยตาแดงเลยนะเออแถมหัวเราะฮือฮือฮืออีกแกก็โดดมาเลยนะครับโดดออกมาเลยแกบอกอุ้ยกลัวมากเลยน่ากลัวมากเลย แกก็โดดกลับมาเลยแกก็ทำอะไรไม่ได้นะ แกก็ได้แต่แบบว่าโดดเข้าไปในห้องแล้วก็เอาผ้าคลุมโปงนอนเนาะแกบอกว่ามันได้ยินเสียงทั้งคืนเลยหัวเราะเนี่ยฮือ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 อยู่งั้นน่ะ ก็คือไม่กล้าทำอะไรเนาะทีนี้แกก็แบบว่าข่มไปจนแบบว่าเช้าเลยข่มความรู้สึกกลัวเนาะไปจนเช้าเลยพอเช้าปุ๊บเนี่ยแกรีบตื่นขึ้นมาเลยว่าเฮ้ย ไงกลางวันเนี่ยเดี๋ยวมันมันก็ไม่น่าจะมีอะไรแกว่าไงทีนี้แกก็ไปปลุกไปปลุกลูกแกลูกแกนอนอีกมุ้งนึงเนาะ ปลุกไงมันก็ไม่ตื่น มันนอนนิ่ง นอนนิ่งอยู่งั้นน่ะ ปลุก แต่มันก็ยังหายใจอะไรปกตินะแต่มัน มันเหมือนคนหลับหลับลึกหลับไม่รู้ตัว ทีนี้ก็แม่มันก็นึกไปประติดประต่อว่าเอ้ยและไอ้ปลาเมื่อคืนมันคือปลาอะไรทำไมมันตามันแดงมองมาแล้วก็มันหัวเราะเขาได้อะไรเงี้ยด้วยความที่กลัวด้วยขนลุกด้วยแกบอกเออหรือว่า ไอ้ ลูกไปเอาปลาที่ไหนมาอะไรไม่ดีหรือเปล่าเป็นปลาอะไร ที่มันมีผีสิงอะไรไหมอะไรเงี้ยคนสมัยก่อนเขาก็มักจะเชื่อแบบนี้นะ เขาก็เลยไปตามไปตามหมอหมอที่เกี่ยวกับทำพิธีอะไรพวกนี้ เขาเรียกหมอผีหมอผีเนาะคนบ้านนอกอ่ะก็ไปตามมาเลย ก็ตามมาปั๊บเนี่ยหมอผีขึ้นบ้านไปก็บอกยังไม่ทันจะได้บอกอะไรเลยก็บอกว่า เอ้ยลูกไปเอาลูกหลานของปู่เข้ามาได้ไงอ่ะไอ้นี่ก็บอกเอ้ยไปเอาอะไรไม่ได้ไปเอาลูกหลานอะไรมาเลยก็บอก เอามาสิเนี่ยเอามาขังไว้เนี่ย เนี่ยลูกหลานเขาอ่ะเนี่ยเขาจะตามมาทวง นะครับก็พอนั้นปั๊บเนี่ยเขาบอกว่า เนี่ยเดี๋ยวต้องเอาไปคืนเขานะเอามาไม่ได้หรอกเขาตามมาเนี่ยเขาอาฆาตแล้วเนี่ยทีนี้ หมอคนนี้เขาก็ทำพิธีนะก็บอกเออทำพิธีขอขมาลาโทษอะไรต่างๆนานาก็เออเพื่อนมันก็กลับมารู้สึกตัวเนาะกลับมาตื่นบอกมันไม่ไม่รู้มันไม่รู้ตัวเลยว่ามันหลับไป มันรู้แต่ว่า มันมีใครมาไล่มันก็ไม่รู้วิ่งไล่มันมันก็หนีหนีวิ่งหนีอย่างเดียวเลยน่ากลัวมากบอกน่ากลัวมากจนแบบว่าเนี่ยมีคนมาเรียกมามาเข้ามาช่วยมันน่ะ ได้ยินว่าเอ้ยไอ้หนูมาทางนี้มันถึงตื่นเนาะก็จากนั้นแล้วเนี่ย พอทำพิธีอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย ทีนี้ไอ้เจ้าแม่ก็โอ้ยไม่กล้าหรอกอยู่ๆจะไปปาผีปาอะไรจะเอาไป ไปปล่อยก็ไม่กล้าเนาะ เพราะว่าไม่กล้าแม้กระทั่งเข้าไปดูอ่ะเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยมองตาแดงเลยแล้วก็หัวเราะได้ด้วยเนาะ ก็เลยต้องให้หมอเอาไป หมอบอกเออไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดการให้เองเนี่ย คราวหลังอย่าไปทำอะไรผิดลู่ผิดทางอีกนะ แล้วก็อะไรที่เขาห้ามก็อย่าไปอย่าไปเอามา ไอ้เพื่อนเนี่ยมันก็บอกว่าเออมันก็ไม่รู้ด้วยความอยากได้เนาะมันก็เลยแอบเข้าไปในวังปูแก้วแล้วก็ เห็นน้ำมันแห้งแล้วมันก็เลยเข้าไปจับปลามา มันก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ นะครับจากนั้นมันก็เราก็ไม่เคยไปกันอีกเลยนะครับไอ้ไอ้แถวๆนั้นนะนะก็รู้สึกมีความกลัว แล้วก็ เชื่อฟังผู้หลักผู้ใหญ่ที่ที่เขาเตือนเตือนไว้เนาะ ก็เรื่องนี้ก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับแล้วก็ขอให้ ให้ฟังไปในทิศทางของความบันเทิงนะครับ ก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ติดตามในคลิปต่อไปของทุกวันพระ นะครับ และอย่าลืมไปทำบุญให้กับผีด้วยนะครับ อิทังเมยตินังโหตุสุขิตาโหตุยาตโย สำหรับ อี พี นี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ